สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำพุดดิ้งกาแฟค่ะ ใส่บุก brown sugar ด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าได้ทานเย็นๆ หอมกลิ่นกาแฟ ชวนให้น่าลิ้มลองมากๆนะคะ และที่สำคัญทำไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ สำหรับสูตรและส่วนผสมจะวางให้เพื่อนๆใต้คลิปนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการละลายผงกาแฟก่อนนะคะ กาแฟใช้เป็นกาแฟดำค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ กาแฟสองช้อนชาละลายด้วยน้ำอุ่น เราจะละลายเตรียมไว้นะคะ จากนั้นไปทำในส่วนของพุดดิ้งกันเลยค่ะ ใส่กาแฟที่เราละลายไว้ลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด สามร้อยห้าสิบ กรัม นมสด สามร้อยห้าสิบ กรัม นมสดวันนี้ใช้เป็นนมกล่องนะคะ ตามด้วยนมข้นจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน ห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม ผงวุ้น หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันเราพักไว้ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว แล้วเราค่อยนำไปต้มค่ะ ต้มโดยไฟปานกลางนะคะ ต้มจนกว่านมจะเดือดค่ะ พอเดือดปุดๆแล้วเรายกลงได้เลยนะคะ พอเนื้อพุดดิ้งเย็นตัวลงพออุ่นๆ เราก็เตรียมใส่ภาชนะได้เลยค่ะ สำหรับถ้วยพุดดิ้งขนาด หก ออนซ์สามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ หรือมีออนไลน์ขายด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่เนื้อพุดดิ้งก็กะประมาณเอานะคะ ใส่ สามส่วนสี่ ของถ้วยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่บุก brown sugar อีกด้วย สูตรนี้ก็จะใส่เนื้อพุดดิ้งได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ถ้วยนะคะ จากนั้นเราจะนำไปใส่ตู้เย็นค่ะ เพื่อให้พุดดิ้งเซ็ตตัว ต่อไปไปเตรียมในส่วนของบุก brown sugar ค่ะ เขาจะมาเป็นถุง เราจะเอาแต่เนื้อบุกนะคะ ล้างให้สะอาด แล้วเคี่ยวน้ำตาลทรายแดง แล้วใส่บุก brown sugar ลงไปต้ม พอเดือดก็ยกลงได้เลยนะคะ ต่อไปไปทำในส่วนของนมที่จะราดพุดดิ้งนะคะ ใช้นมกล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยนมข้นจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และนมข้นหวาน หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ใส่กาแฟที่คนละลายแล้วอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟปานกลางนะคะ ต้มจนให้นมมีไอน้ำขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องถึงขั้นเดือดนะคะ แล้วยกลงได้เลยค่ะ ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พุดดิ้งของเราเซ็ตตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่บุกบราวน์ชูการ์ลงไปค่ะ แล้วตามด้วยนมสดนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแช่เย็นไว้เลยค่ะ แช่ไว้ สอง ชั่วโมงก็ทานได้แล้วนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พุดดิ้งกาแฟทำง่ายขายดี เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ตอนนี้แช่เย็นเสร็จแล้ว เรามาดูเนื้อพุดดิ้งกันค่ะ นี่ค่ะ ตักออกมาชิ้นโตๆ เด้งดึงเด้งดึงมากๆเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ และขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ